ตาต่อตา ฟันต่อฟัน สู้กันเพราะคุณมาท้าสู้ เคยรักกันหันมาเป็นศัตรู ฉันเองก็ไม่รู้เหตุผล
สวัสดีครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC น้องต้นข้าวสุปรียา ไปโหวตกันยัง สายแล้วสายโด่งเด่ง สายแล้วไปโหวตกันแล้วเดี๋ยวจะลืม ยิ่งแก่ยิ่งเฒ่าอยู่ แล้วก็มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนเฒ่าสองฝั่งโขงด้วยเมื่อเช้าเหลือ10คนจะครบหมื่น กดให้มันครบหมื่นนะ <laughs> วันนี้ลูกสาวหมอต้นข้าวก็มีงานสองงานเนาะงานแรกก็เทศกาลกินกุ้งแม่น้ำนะครับ ที่บิ๊กซีสระบุรี ร้านอาหารเด่นอาหารดัง ที่ลานจอดรถนะบิ๊กซีสระบุรี เออ เล่นที่ลานจอดรถก็ค่อยชั่วหน่อยเนาะมันจะได้กว้าง2 ทุ่มนะครับ 20 นาฬิกา เพราะถ้าเล่นในห้างเนี่ย ถ้าทำไม่ดีห้างแตกก็ไม่ง่ายนะ <laughs> จะบอกซะก่อน <laughs> ก็เทศกาลกินกุ้งแม่น้ำบิ๊กซีนะครับ ก็ใครอยู่ใกล้แถวนั้นก็ไปอยู่ในตัวเมือง และงานที่สองก็งานกาชาดปันน้ำใจนะครับ ที่บางปะอิน สี่แยกบางปะอิน อยุธยานะครับ ก็4 ทุ่มวันนี้งาน4 ทุ่มนะครับ ก็ที่บิ๊กซีเขามีที่นั่งไหมเขาคงจะจัดอะไรเนาะแต่จะมีที่นั่งหรือเปล่าจะมีเก้าอี้ไหมไม่น่าจะมีหรอกนั่งก็พกไปคนเฒ่าคนแก่ลูกหลานเอ้ยไปแวะดูให้ก่อนเนี่ยมันมีไหมไม่งั้นก็เอาเก้าอี้ไปให้ด้วย เอาไปให้พ่อให้แม่ด้วย ก็ไม่ดึกนักเนาะสระบุรี2 ทุ่ม ก็ง่วงนอนก็นอนกลางวันซะคนเฒ่าคนแก่ปู่ย่าตายายทั้งหลาย นานๆจะเข้าตัวเมืองสระบุรี วันนั้นเข้าตัวเมืองโคราชก็แตก ที่บิ๊กซีน่ะเฮ้ยที่เซฟวันโคราชเนาะก็ดูกันเต็มๆนะชั่วโมงหนึ่งไม่สามเพลงหรอก <laughs> ก็ที่บิ๊กซีนะครับ ก็เตรียมตัวกัน ลูกหลานก็ไปดูสิเขามีเก้าอี้เก้าเออเขาจัดกันยังไง ถ้ามีก็คงน้อยอะเนาะของห้าง เราพกของเราไปเองด้วยดีไหมถ้าเป็นเก้าอี้พับอะไรปู่ย่าตายายจะได้นั่งได้นะครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งก็ที่สี่แยกบางปะอินงานกาชาดอยู่ใกล้ตรงไหนก็ไปนะครับ อันนี้ก็ บอกข่าวมาบอกกันนะครับ ว่าวันนี้ต้นข้าวมาใกล้บ้านแล้วมีโอกาสก็ไปดูซะนะครับ เขา 93 98 ก็ยังไป วันนั้นโคราชก็ 90 เท่าไหร่ละ 97 เลย อายุยืนกันจัง <laughs> พวกแกทั้งหลายนี่ ก็ยังเดินไหวเนาะ ก็เป็นบุญน่ะเนาะ หรือนั่งวีลแชร์ลูกหลานเข็นมาก็ถือว่ามีบุญมากนะ ที่อายุขนาดนี้แล้วยังหูตายังมองเห็นอะไร เขาก็บอกว่าคนเฒ่าคนแก่เราเนี่ย ตอนอายุ 40-50 60 อะไรนี่ สายตาจะไม่ค่อยดี แต่พอแก่เข้ามาสายตามันจะกลับคืนมาอีก <laughs> ส่วนแข้งขาอะไรก็เป็นธรรมดาเนาะ ก็ดูแลกันไป ลูกหลานก็มีโอกาสได้ทดแทนบุญคุณหลายๆ งานนะ ก็เจอภาพประทับใจนะครับ ก็เกิดภาพประทับใจขึ้นมาที่ปู่ย่าตายายอายุ 80 90 แล้วเนี่ย ยังมาอยากดูต้นข้าวเนาะ อยากดูลูกหลาน ก็ติดใจ เปิดยูทูบให้แกดูอยู่บ้าน <laughs> แก้เหงานะครับ ก็ทั้งสองงานน่ะ ก็มีโอกาสได้ทดแทนแล้ว นี่ก็ลงมาจากเวทีเลย มันเหมือนเด็กน้อยอะเนาะ ไอ้ต้นข้าวมันอยากทำอะไรก็ทำไปเรื่อยเฉื่อย เมื่อคืนนี้ก็งานไอ้หาอะไรล่ะ บริจาคช่วยน้ำท่วมภาคใต้ อันนี้ก็ลงมาเดินเล่นข้างล่างเฉยซะงั้นแหละ อยู่บนเวที ก็ที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ ก็ถือว่าเป็นบ้านเขาเนี่ย คนเฒ่าคนแก่เต็มเลย ลงมาหาคนเฒ่าคนแก่ ร้องเพลงไปเดินไปด้วย ก็สนุกสนานตามภาษาเด็กน้อยเนาะ ลงมา <laughs> ไปเรื่อยเฉื่อยไป ปู่ย่าตายายก็ชอบจับมั่งอะไรมั่งเรื่อยเฉื่อย ดื้อ แล้วภาพบางภาพก็มันดื้อเนาะ ยังแหย่หญ้าแหย่อะไร แต่เวลาอยู่ข้างล่างเนี่ย แต่พอขึ้นเวทีแล้ว มันเหมือนองค์ลง เหมือนวิญญาณใครเข้า <laughs> มาเป็นตัวแทนนะ โตขึ้นมาทันที เป็นสาวขึ้นมาทันที อยู่บนเวทีนะครับ การร้องเพลง การพูด การจาอะไรก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทันที เวลาอยู่บนเวทีเนี่ย เขาเรียกองค์ลง มงลงหรือองค์ลง องค์ลงนี่เนาะ ก็เป็นสิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งเหมือนกัน หลายๆ คนก็ให้คำตอบไม่ได้ คุณเอกอัคคีนี่เขาเป็นศิษย์อะไรล่ะ สวนอ้อ ทางนู้นอะไรเนี่ยเนาะ ก็แกก็พูดถึงกันน่าฟังเหมือนกัน ลองเข้าไปฟังดูใน ตรงไปตรงมาตามภาษาเอกอัคคี เมื่อคืนนี้แกก็มานะ เมื่อคืนผู้หลักผู้ใหญ่ก็แยะ ไม่รู้ ก็ยังไม่ได้แจ้งยอดมา ก็เลยไม่รู้ว่า ยอดมันทั้งหมดได้เท่าไหร่นะครับ ก็จัดงานคืนหนึ่ง เพราะว่าที่อื่นก็จัดกัน ครูสลา ของแกรมมี่ ของทีวีแทบทุกช่องนะ ต้นข้าวก็ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ไปร่วม เพราะมันไกล ต้องเรียนหนังสือด้วย ก็เลยถือโอกาสตรงเนี้ย เมื่อวานนี้วันหยุดเขาอะไร คณะครูอะไรก็มากันที่โรงเรียนนี่เต็มเลย แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ไปรับรางวัลจากกระทรวงศึกษาธิการ คณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ก็พวกเราหลายๆ คนเนี่ยเนาะ ก็ได้คัดเลือกที่จะเข้าไปช่วยดูแลโรงเรียนในชุมชนของเรา ผมเองก็ไปเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษานี่ หลายปีเหมือนกัน <laughs> อยู่จนโอ้โห 7-8 ปีเป็นประธานอยู่ จนตอนหลังนี่เข้ามาอยู่ ข้ามฝั่งโขงมาเป็นคนเฒ่าสองฝั่งโขง ก็เลย <coughs> ลาออกให้เขาคัดหาคนใหม่ เพราะเราเองก็ไม่ค่อยมีเวลาอยู่เนาะ ก็เวลาประชุมอะไรถ้าเราไม่อยู่ มันก็ยังไงล่ะ ประธานไม่อยู่สักคนมันก็ยุ่งวุ่นวาย เอา ก็เตรียมตัวกันนะ ก็ถ้าง่วงนอนไวก็นอนซะ คนเฒ่าคนแก่เอ้ย ให้ลูกหลานมันไปดูก่อนที่นั่งเขามีไหมที่บิ๊กซีนี่ แต่ที่งานกาชาดเนี่ยมีอยู่หรอกที่บางปะอินน่ะเนาะ ก็หลับนอนไป รู้หรือยังนะว่าไอ้ต้นข้าวมันจะมานี่ ถ้าไม่รู้ลูกหลานรู้ไหม ก็ชวนปู่ย่าตายายสิ มีโอกาสได้ทดแทนบุญคุณแกแล้วล่ะ ลูกหลาน ต้นข้าวมาใกล้ๆ นะครับ เอา ก็มาบอกงานบอกการกันวันนี้นะครับ ก็ตามไปดูกัน จะได้หายเหงา คนเฒ่าคนแก่ก็ไม่ได้แสดงหลายวันแล้ว มีเมื่อคืนนี้ก็ที่งานโรงเรียนก็เปิดฟรีนะ ที่บิ๊กซีก็ฟรีนะ แต่ว่าคงไม่มีเก้าอี้มั้ง ลองไปดูแล้วกัน ดูทำเล แล้วก็พระประแดงนี่ก็คงมีหรอก ใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ไปกัน ไหนๆ ต้นข้าวมันมาอยู่ใกล้บ้านแล้ว ถ้าไม่ไปวันนี้ ถ้าเรารักเราชอบเราอยากเห็นนี่ อายุก็มากแล้วเนาะ ไม่รู้จะทันได้อยู่ดูไอ้ต้นข้าวไหม คนเฒ่าก็เหมือนกันนี่ ตอนมาโคราชเนี่ย คนเฒ่าก็ข้ามมาฝั่งโขงซะแล้ว ก็ไม่รู้จะมีอายุยืนอยู่ไปดูไอ้ต้นข้าวไหม พยายามหายใจไว้นะ พ่อแม่เขาสอนเอาไว้ มึงหายใจไว้เถอะ ไม่มีตายหรอก เอ้า ก็เข้าไปโหวต ถ้าใครยังไม่ได้โหวตนะครับ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้คนเฒ่าสองฝั่งโขงด้วย สำหรับคลิปนี้คนเฒ่าก็ขอสวัสดีนะครับ
โลกเอาไว้สัก 3 นาที ฟังเสียงเพลงนี้ เคยร่วมเรียงเคียงคู่กันมา เลิกราร้างลงสะบาน ไปทางไหนดี คอยไต่ถามตามอ้อนวอน คุณกลับงอนยืนยัน ไม่ขอคืนดีกันชาตินี้